กองทุนน้องอยากได้ พี่อยากให้ สิ่งที่ขาด ปัญหา ความต้องการ
น้องๆ พูดอะไรกันน่ะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย ขอฟังทีละคนได้ไหมคะ
คือที่ผมต้องมาเตะฟุตบอลตรงเนี้ยครับ เพราะว่าสนามฟุตซอลมันมีแค่สนามเดียว คนที่จะเล่นเนี่ยมันมีเยอะ
ผมก็อยากให้พี่ๆช่วยจัดโต๊ะให้ใหม่อะครับ แล้วก็หรือไม่ก็ซ่อมแซมก็ได้ครับ
เออผมอยากได้ห้องเก็บของของแต่ละคณะสีครับ นำของแต่ละคณะสีที่ใช้แล้วเนี่ยส่งต่อให้รุ่นน้องที่ใช้ต่อๆไป เพื่อประหยัดงบประมาณ
เวลาเรียน
เสียงนกยูง
โนโหค่ะ
หมาที่โรงเรียนน่ากลัวมากเลยค่ะ กัดกันบ่อยแล้วหนูก็เคยโดนกัดด้วย
ด้วยสายสัมพันธ์ที่มีให้ จึงเกิดน้ำใจจากพี่สู่น้อง
สวัสดีค่ะ ในวันที่มีปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนนะคะ หนูก็เป็นคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการได้ดูปรากฏการณ์นั้น ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนมากที่มีส่วนในการจัดซื้ออุปกรณ์มาให้พวกหนูได้ดูกันนะคะ ซึ่งเป็นการเรียนนอกห้องเรียนอีกแบบหนึ่งที่มีประโยชน์มากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับในฐานะที่เป็นพี่เบนนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะจบการศึกษามานานขนาดไหนก็ระลึกอยู่เสมอว่าโรงเรียนเบนนะคือบ้านหลังที่สองนะครับที่อย่างน้อยก็ได้เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ตั้งหกปี แล้วก็จนถึงทุกวันนี้ความรู้สึกนั้นก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ในช่วงหนึ่งเนี่ยทางโรงเรียนได้ประสานงานมาเรื่อง อยากจะมีกล้องดูดาวให้เด็กนักเรียนของให้น้องเบนเราเนี่ยแหละครับได้ใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานจริงในการดูดาวในการดูท้องฟ้าต่างๆนะครับก็พอดีงานที่ทำอยู่ก็เกี่ยวเกี่ยวเนื่องแล้วก็พอที่จะช่วยเหลือได้ก็เลยประสานงานให้ก็ทำให้โรงเรียนเบนเนี่ยได้กล้องดูดาวมูลค่าพอสมควรนะครับมาให้น้องๆได้ ได้ได้ใช้ประโยชน์กันนะครับก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ดีใจทุกครั้งเลยนะครับที่เห็นบางทีเวลามีกิจกรรมเกี่ยวกับการดูดาวแล้วก็เห็นมีการเสนอข่าวมาทางโทรทัศน์ก็ดีทางหนังสือพิมพ์ก็ดีว่าได้มีการใช้ประโยชน์จากกล้องดูดาวตัวนี้ที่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 พี่นะครับได้มีโอกาสในการประสานงานที่จะจัดให้
ผมอยู่ในภาวะโภชนาการเกินครับ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการเรียนของผม ผมอยากลดน้ำหนักครับ สู้ครับ
ในฐานะที่พี่นะคะเป็นศิษย์เก่าเบญจมราชรังสฤษฎิ์แล้วก็ได้ทำงานทางด้านสาธารณสุขนะคะ ก็ได้มีข้อมูลนะคะว่าเด็กเบญจมราชรังสฤษฎิ์เนี่ยมีภาวะโภชนาการเกินก็คืออ้วนนะคะ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยได้มีการสำรวจแล้วก็พบว่า มีภาวะโภชนาการเกินถึงร้อยละสิบเก้า พอได้มีโครงการที่ทำร่วมกับทางโรงเรียนทางอาจารย์สุชาติเนี่ยนะคะ ก็พบว่าพอเราจัดค่ายหนึ่งวันมีการให้ความรู้กับเด็ก ก็เด็กก็มี การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทำให้ภาวะโภชนาการเกินหรืออ้วนเนี่ยนะคะลดลงเหลือแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ พอปีนี้เนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยได้มีการสำรวจนะคะโดยโรงพยาบาลเมืองฉะเชิงเทราก็พบว่าเด็กที่เข้าใหม่มหนึ่ง มสี่ แล้วก็รวมกับเด็กทั้งหมดได้สำรวจแล้วเนี่ย เป็นที่น่าตกใจเลยนะคะว่ามีภาวะโภชนาการเกินหรือเด็กอ้วนเนี่ยนะคะถึง ร้อยละยี่สิบสามนะคะในร้อยคนมีถึงยี่สิบสามเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยมีโครงการโครงการหนึ่งที่ทางสาธารณสุขเราเนี่ยได้ประสานงานนะคะกับทาง ผู้บริหารโรงเรียนเบญแล้วก็พบว่าเราน่าจะมาแก้ไขปัญหาในเรื่องของเด็กอ้วนนะคะโดยที่อาจจะมีการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างเครือข่ายผู้ปกครองเพราะว่าถ้าเด็กอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแค่ช่วงกลางวันคงไม่มีผล ก็น่าจะให้เครือข่ายผู้ปกครองได้ มาร่วมด้วยนะคะแล้วก็มีการจัดกิจกรรมที่จะให้เด็กเนี่ยมีวิถีชีวิตที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สอดคล้องกัน
อยากให้มีการ สนับสนุนทางด้านกิจกรรมบ้างเช่นการสอนร้องเพลงการสอนเล่นเครื่องดนตรีการเต้นค่ะ
สวัสดีครับ ผม จีรวัฒน์พรหมเจริญ หรือเรียกว่าอาจารย์อู๋ครับ ปัจจุบัน ผมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมเนติกรการดนตรีฉะเชิงเทราครับผม ปัจจุบันผมก็ได้เข้ามาคุกคี ในโรงเรียนเบญนะครับ เกี่ยวกับทางด้านดนตรี แล้วก็เห็นน้องๆเนี่ยมีความสามารถทางด้านดนตรีนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยรู้สึกอยากจะสนับสนุน แล้วก็ถ่ายทอดวิชาให้กับน้องๆโรงเรียนเบญ ที่มี ความเป็นตัวของตัวเองที่อยากจะขึ้นเวทีใหญ่ๆนะครับ ครับ ก็สำหรับน้องๆหรือพี่ๆท่านใด ที่อยากจะสนใจเกี่ยวกับทางด้านดนตรีนะครับ ก็มาหาผมได้เลยนะครับ โรงเรียนพรหมเนติกรการดนตรีฉะเชิงเทรา ถนนชายน้ำนะครับ หรือไม่จำเป็นเกี่ยวกับด้านดนตรีมาคุยกับผมก็ได้นะครับ เพราะผมศิษย์เก่าร้อยเก้าครับผมสวัสดีครับ
ผมอยากใช้ความสามารถของผมครับ ที่จะทำงานร่วมกับชุมชน เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับตัวผมเองแล้วก็ชุมชนครับ
ค่ะก็ดิฉันก็เป็น ศิษย์เก่าโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์นะคะแล้วก็ เป็นทีมวิจัยสภาวะการเด็กนะคะและเยาวชนของสถาบันรามจิตตินะคะแล้วก็ได้ทำวิจัยเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นวิจัยเชิงขับเคลื่อนนะคะให้มันเกิดกิจกรรมดีๆพื้นที่ดีๆในจังหวัดฉะเชิงเทราหลายๆท่านก็คงคุ้นเคยกับโครงการถนนเด็กเดินนะคะจริงๆแล้วกว่าโครงการนี้จะจะเริ่มต้นได้นะคะเราก็มีการพูดคุยกับทางเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยมาเป็นเวลานานซึ่งตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ยเอ่อรองธารินีนะคะเลิศพุทธลักษณ์เนี่ยเป็นเป็นรองนายกเทศมนตรีอยู่ก็เคยคุยกันว่าเราอยากทำโครงการอะไรดีๆสำหรับเด็กอยากให้เด็กเนี่ยคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ไม่อยากให้ผู้ใหญ่เป็นฝ่ายนำนะคะอยากให้เด็กนำแล้วก็ผู้ใหญ่หนุนนะคะตอนที่คุยกันเนี่ยกว่าจะตกลงกันเนี่ยประมาณเกือบเกือบปีนะคะเราก็พอตกลงกันปุ๊บเราก็เริ่มนึกว่าเอ๊ะเราจะเริ่มต้นจากไหนดีนะคะด้วยความที่เป็นรุ่นพี่ของโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์เนี่ยเราก็ไปไหนไม่ได้อะค่ะก็ต้องกลับมาที่โรงเรียนเบญนะคะก็กลับมาดูรุ่นน้องนะคะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยหมาน้อยเนี่ยเป็นประธานนักเรียนนะคะเราก็มาชักชวนหมาน้อยแล้วก็วิสิตแล้วก็ทีมสภานักเรียนของโรงเรียนเบญเนี่ยให้ไปเป็นแกนนำของ ถนนเด็กเดินนะคะซึ่งน้องๆโรงเรียนเบญเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้รุ่นพี่อย่างเราเนี่ยผิดหวังเลยเพราะว่ารุ่นน้องทำได้ดีมากนะคะมีหัวคิดดีๆมีไอเดียดีๆนะคะรวมทั้งมีการดำเนินการดีๆจนกระทั่งเนี่ยเมื่อไม่นานนี้นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นเป็นวันที่ครบรอบเอ่อถนนเด็กเดินครบรอบปีที่หนึ่งนะคะเราก็เห็นพัฒนาการของน้องๆของโรงเรียนเรานะคะซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งถนนเด็กเดินนะคะแล้วก็เติบโตมาจนถนนเด็กเดินหนึ่งปีเนี่ยก็ยังมีน้องๆของเรียนเบญเนี่ยเข้าไปร่วมด้วยนะคะซึ่งในฐานะที่เราเป็นเป็นรุ่นพี่เนี่ยเราก็รู้สึกภูมิใจนะคะแล้วก็ยินดีที่เห็น เด็กๆนะคะน้องๆของเราเนี่ยมีการเจริญก้าวหน้าทางด้านความคิดการเจริญก้าวหน้าทางด้านพัฒนาการต่างๆนะคะแล้วก็เติบโตจนกระทั่งตอนนี้เราได้ทราบว่าทีมผู้นำสภาสภาเด็กนะคะของเทศบาลคือมาน้อยวิสิตหรือแม้กระทั่งน้องพลอยนะคะน้องฟ้าก็สอบติดไปในที่ที่เอ่อที่เรียนที่มีหน้ามีตานะคะแล้วก็คงจะเจริญรอยตามพี่ๆอย่างเราแน่นอนค่ะ
เห็นข่าวคนตกงานครับ ซึ่งผมกลัวว่าเพื่อนๆที่ฐานะไม่ค่อยดี
ผมกลัวว่า ปีหน้าผมจะไม่มีโอกาส ได้เรียนกับพวกเขาอีกครับ ผมสงสาร
ที่น่าห่วงที่สุดก็คือปัญหาเศรษฐกิจที่เราเรียกว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ในขณะนี้ วิกฤตนี้กำลังสร้างความล่มสลายให้กับอเมริกาและก็ประเทศต่างๆทั่วโลก วิกฤตนี้เป็นวิกฤตที่หนักที่สุดในรอบ แปดสิบ ปี หนักกว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอีก วิกฤตนี้จะมาถึงเมืองไทยในต้นปีหน้า และเมื่อวิกฤตนี้มาถึง เราจะได้เห็นว่ามีคนไทย
จำนวนหนึ่งที่จะต้องตกงาน มีคนบางคนจะไม่มีบ้านอยู่ และมีนักเรียนบางคนอาจจะต้องออกจากโรงเรียนเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจนี้ ปัญหาเศรษฐกิจสำหรับเด็กกับผู้ใหญ่นั้นต่างกัน ผู้ใหญ่นั้นเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้น ทุกอย่างก็จะกลับคืนมา แต่สำหรับเด็กนั้นถ้าจะต้องออกจากโรงเรียนเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจนี้แล้ว อนาคตชีวิตทั้งชีวิตเขาก็จะล่มสลายไปเลย มันจะกลับคืนมาไม่ได้ ผมจึงขอเชิญชวนศิษย์เก่าทุกท่านให้ออกมารับประกันน้องๆทุกคนว่าเราจะไม่เห็นเด็กเบญคนใดที่จะต้องออกจากโรงเรียนเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจนี้ เราจะตั้งกองทุนไว้ล่วงหน้า และถ้าน้องคนใดมีปัญหา เราจะเอากองทุนนี้เข้าไปช่วยเหลือทันทีมาช่วยกันนะครับ
ความสำเร็จบางอย่าง ไม่ได้มาจากตัวเงินเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากกำลังใจ แรงสนับสนุน ข้อเสนอแนะ ประสบการณ์จากพวกเราทุกคน
พวกเราเป็นลูกเบนเป็นพี่เบนนะครับมีเบนเป็นบ้านหลังที่สองเหมือนกันทุกๆคนนะครับวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่พวกเราทุกคนนะครับจะได้ช่วยเหลือกันนะครับจริงๆแล้วเงินมากเงินน้อยคงไม่สำคัญนะครับอาจจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆสำหรับเรานะครับแต่ผมมั่นใจเหลือเกินว่าเงินจากพวกท่านทุกคนนะครับหรือกองทุนตัวนี้จะเป็นกองทุนที่ยิ่งใหญ่มากๆในใจของน้องเบนทุกๆคนนะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
อย่าปล่อยให้เสียงของน้อง จางหายไป